สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เจอกับป้อมซ่าอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็อากาศก็กำลังจะดีช่วงบ่ายนะคะ เห็นกุหลาบของป้อมซ่าไหมคะ วันนี้ป้อมซ่าจะมาชวนเพื่อนๆตัดกุหลาบ ไปทำชากุหลาบกันค่ะเพื่อนๆ ก็ดอกกุหลาบของป้อมซ่ามันค่อนข้างเยอะ แล้วพอเยอะแล้วมันหนักเนาะ มันหนักแล้วมันก็จะโน้มลง เราก็จะเอามาทำเป็นชากุหลาบเนาะ ป้อมซ่าก็จะตัดเป็นบางส่วนไปเนาะ คือจะไม่ตัดออกหมด ก็จะให้มีกุหลาบไว้ได้เชยชมอยู่เนาะ แต่ดอกไหนที่เขาเริ่มจะแก่แล้ว เริ่มที่จะ ร่วงโรยแล้ว เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะตัดเอาไป แล้วก็ไปตากแห้งนะคะ ทำชา โอเค มาตัดกันเลยค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knee. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go.
ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ ป้อมซ่าจะไม่เอาหมดนะ เพราะว่ากุหลาบเขาจะออกดอกเรื่อยๆ แล้วก็คอยมาเก็บ แล้วก็ตากแห้งไปเรื่อยๆนะคะ ดอกกุหลาบนี้จะออกดอกไปยันจนถึงเดือน ตุลาคมค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว พอดอกเขาหมดนะคะ เพื่อนๆก็มาตัดแต่งเอาดอกก้ามตรงนี้ออกเนาะ ยอดตรงนี้ออก ตรงที่ดอกเขาร่วงออก แล้วก็ตัด แล้วก็จะมีการแตกกิ่งตามขึ้นมาตามเนี่ยค่ะ พอเราตัดแต่งเรื่อยๆ มันก็จะดูสวย มันก็จะดูเหมือนแบบว่ากุหลาบเรายังสดอยู่ตลอดเนาะ การดูแลสวนกุหลาบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันหมดอย่างนี้นะก็คือตัดออกเนาะ ป้อมซ่าก็จะไม่ตัดหมด เพราะบางดอกเขาก็ยังตูมอยู่ นี่ นะคะ เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะมาดูแลก็นี่ สังเกตว่าส่วนที่เขาถึงเวลาก็ร่วงโรยนะคะ เราก็คอยมาตัดเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ หนึ่งมันก็ทำให้กุหลาบเรามันโปร่งเนาะ พวกเพลี้ยพวกอะไรก็จะได้ไม่มาเยอะจนเกินไป ส่วนอันนี้ก็ร่วงโรยไปมั่ง แต่อันนี้เขา ร่วงไปค่อนข้างเยอะป้อมซ่าจะไม่เอาดอกเขาหรอกเพราะว่ามัน รอไว้ให้ได้ชื่นชมนิดนึงแต่ไอ้ส่วนอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนที่เขา หลุดไปเนาะเหี่ยวไปแล้วก็มาทำการแต่งตัดยอดตรงนี้ออกนะคะเพื่อให้เขาได้แตกออกเรื่อยๆเนาะ ก็ปีหน้าก็จะได้ทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเราไปทำการ ล้างกุหลาบแล้วก็ตากแห้งกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาล้างกันเพื่อนล้างเอาที่เป็นพวกแมลงที่มีอะไรออกนะคะ มันจะมีแมงตัวเล็กที่อยู่ในช่อของดอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆ ทำชากุหลาบนี่ถ้าใครใช้เคมีปลูกเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ทางที่ดีเราควรจะเป็นกุหลาบที่มันเป็นออร์แกนิกแต่ว่าของป้อมซ่ามันไม่ได้ใช้เคมีเนาะเป็นกุหลาบออร์แกนิก ที่เราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรใดๆเลย เป็นจากธรรมชาติ สีนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆสีแดงมีเพื่อนๆหลายคนที่มาบ้านป้อมซ่าแล้วบอกว่าอยากได้สีนี้พอไปหาซื้อที่ร้านก็สีนี้ไม่มีนะคะเขาก็เลยต้องแบบว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าว่างช่วยชำให้หน่อยเขาบอก เพราะว่ามันจะมีสีแต่สีแดงแต่ว่าไม่ได้สดเหมือนอย่างที่ป้อมซ่ามีเนาะ มันจะเป็นแดงแดงแบบแดงอ่อนๆหรือไม่ก็เป็นสีชมพูหรือไม่ก็เป็นสีอื่นสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน แต่สีแดงสดเขาบอกว่าหาไม่เจอ หาไม่ค่อยมีที่เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะอันนี้มันเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะเพื่อนๆกุหลาบเลื้อยป้อมซ่าก็จะล้าง พอล้างเสร็จเราก็จะมาผึ่งใส่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆป้อมซ่าก็จะทำอย่างนี้ ทำทุกปีก็อย่างนี้แล้วเอาเราไปตากแดดไว้จนกว่าที่เขาจะแห้งนะคะ เอาเฉพาะกลีบ ป้อมซ่าจะเอาเฉพาะกลีบเขา เกสรข้างในตรงนี้ป้อมซ่าไม่เอาค่ะ คือถ้าใครที่ได้ดื่มชาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นหอมมากนะ เพราะว่าที่ป้อมซ่าทำมันจะมีกลิ่นหอม ตากแห้งๆแล้วกลิ่นหอมของกุหลาบก็จะเวลาเราต้มสักประมาณ2 หรือ 3 นาทีกลิ่นอ่อนๆของดอกกุหลาบจะมา มันจะให้ความรู้สึกที่แบบผ่อนคลายสำหรับปออฟเนาะ นี่ สีสดมาก แล้วเวลาเราชงสีเขาก็จะออกแบบ แดงๆเนาะ ก็จะได้ชาแบบ ชาสดจากธรรมนี่ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นทำไมเราถึงล้างนะคะนี่ก็จะมีแมงตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องระวังอยู่ในกลีบดอกเขา หรือมีพวกมดพวกอะไรค่ะเพื่อนๆ ล้างเขา คือดูเหมือนมันจะเยอะแต่พอเราตากไปพอมันยุบพอมันโดนแดดมันก็เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ทำ กุหลาบมันจะออกแค่ช่วงนี้เนาะ ช่วงซัมเมอร์เราทำไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้กินได้ทั้งปี พอ หมด ช่วงฤดูซัมเมอร์แล้วอันนี้เราใช้กินได้ทั้งปีไปหมดอีกรอบนึงก็ตอนที่ ดอกกุหลาบมันมาเป็นอีกรอบนึงก็พอดี แต่ว่าถ้าใครที่มีกุหลาบต้นเล็กหรือกุหลาบไม่เยอะเนาะก็อาจจะใช้ได้ไม่ถึงปีเนาะ หรือใครที่ชอบชงกินบ่อยๆแต่ป้อมซ่าก็ชงกินบ้างไม่ได้ชงกินแบบบ่อยนะคะเพราะว่ากินดื่มกาแฟด้วย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหรือมีแขกมาเยี่ยมเราทำชงดื่มได้สำหรับใครที่ชอบดื่มชาเนาะ เป็นชา ก็เหมือนเป็นชาสมุนไพรนะคะ ถามว่าใช้ตากนานไหมมันขึ้นอยู่กับแดดเพราะว่าที่นอร์เวย์มันแดดมันไม่ได้แบบว่าคงที่ค่ะเพื่อนๆบางทีมันก็มืดบางทีมันก็ไม่ร้อน อุณหภูมิมันไม่ได้มันถึงบอกไม่ได้ว่ามันใช้เวลาในระยะในการตากนานไหม แต่ถ้าแดดดีๆเนี่ยอาจจะ 3-4 วันก็น่าจะแบบแห้งสนิท นะคะ ป้อมซ่าก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าใครจะทำก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยเอากลีบดอกออกเนาะ ส่วนไอ้ที่ทำตากแห้งแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าจะให้ดูนะคะ อันนี้ของปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ของปีที่แล้ว ที่ป้อมซ่าทำไว้อันนี้ทำไมมันเป็นสีขาวสีอะไรเพราะป้อมซ่าผสมกับ กุหลาบสีอื่นเนาะอันนี้ก็จะมีแดงค่อนข้างเยอะนิดนึง เนี่ยทำไมเมื่อปีที่แล้วอันนี้เหลือก็ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวก็จะหมดแล้วค่ะ ก็ชงทีมันก็ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งสีชมพูที่ป้อมซ่าให้ดูเนาะ มันก็จะเป็นไม่ใช่สีแดง ป้อมซ่าก็ทำมันเหลืออยู่2กระป๋องนี้นะคะ พอดีก็ถ้าเราทำอันนี้เสร็จปุ๊บ ก็2กระป๋องนี้หมดพอดี ก็เราทำไว้ตากแห้งไว้ทานนะคะ นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่อยากจะ ทำชาไว้ดื่มนะคะ ก็ลองเอากุหลาบที่บ้านลองมาทำดูนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ชาจากออร์แกนิก ชาที่เราปลูกเองเนาะ ชาจากธรรมชาติที่เราทำปลูกเอง เอามาทานนะคะ คลิปนี้ป้อมซ่าเดี๋ยวขออนุญาต ปลิดกลีบดอกนี้ให้หมดก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครมีก็อย่าลืมไปทำทานที่บ้านเนาะ คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ